ค่ะวันนี้จะมาส่งงานแก้นะคะ อันดับแรกเราเอาเราเตอร์มาก่อนนะคะสามตัว เสร็จแล้วตามด้วยสวิตช์ค่ะสามตัวนะคะ ตามด้วย พี ซี ค่ะ แล้วก็แล็ปท็อปนะคะ จากนั้นเราจะมาโยงเส้นกันนะคะ อ่าต้องโยงให้ครบทุกโซนเลยนะคะ พอโยงเส้นเสร็จนะคะ เราก็มากำหนด ไอ พี กันนะคะของแต่ละเครื่อง พอกำหนด ไอ พี เสร็จเรามาเซต ไอ พี เครื่องนะคะ ช่องแรกจะเป็น ไอ พี ของ พี ซี นะคะ ส่วนช่องที่สามจะเป็น ไอ พี ของเราเตอร์ค่ะ เราเซตให้ พี ซี ทุกเครื่องนะคะ แล้วก็แล็ปท็อปด้วยค่ะ เซตเหมือนกัน ต่อมาเรามาเซต ไอ พี เราเตอร์กันนะคะ กด no ค่ะ แล้วก็พิมพ์ en ตามด้วย config นะคะ ค่ะต่อไปเป็น in นะคะ F ศูนย์ทับศูนย์ตัวศูนย์ทับศูนย์จะมาจากตัวเส้นค่ะ ที่โยงเราเตอร์กับสวิตช์ค่ะ ต่อไปเป็น I P address นะคะ ใส่ I P ที่เรากำหนดไว้ลงไปค่ะ แต่ว่าอันนี้หนูเขียนผิดนะคะ ที่จริงมันต้องใส่เป็นใส่ I P address เสร็จแล้วก็ใส่ สองห้าห้า ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขียนใหม่ ค่ะ พอใส่ถูกแล้วนะคะ แล้วก็ no shut ค่ะ เพื่อบังคับให้มันเปิดเครื่อง no shut เสร็จนะคะ ก็ Ctrl Z ค่ะ แล้วก็ W R เพื่อบันทึก จะลอง ping ดูก่อนนะคะ ping จาก พี ซี เครื่องนี้ไปอีกเครื่องหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้ถือว่าผ่านนะคะ ping จาก พี ซี ไปเราเตอร์นะคะ นี่ถือว่าผ่านค่ะ ต่อไปเราก็มาเซต I P เครื่องต่อไปนะคะ อันนี้หนูเขียน config ผิดนะคะ เดี๋ยวเราเขียนใหม่ เราเตอร์เครื่องนี้หนูเขียนผิดนิดนึงนะคะ มีตรง config กับตรง I P address ลืมใส่ สองห้าห้า ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลอง ping กันดูนะคะว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวจะ ping ไปที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ ping ไปที่เราเตอร์ค่ะ นะคะแล้วก็ ping จากแล็ปท็อป สามจุดสองหนึ่ง ไปที่เราเตอร์ สามจุดหนึ่ง ดูนะคะ โอเคค่ะ เราเตอร์ผ่าน ต่อไปเรามาใส่แผนวงจรกันนะคะ อันดับแรกต้องปิดสวิตช์ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ เอส เอฟ พี ค่ะ แล้วก็ไปที่ เอส เอ็ม ดี นะคะ ค่ะทำเหมือนกันอีกสองอันนะคะ ต้องปิดสวิตช์ก่อนนะคะ ทำเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยเปิด ค่ะพอเราทำแผนวงจรเสร็จแล้วก็มาโยงเส้นกันต่อนะคะ พอโยงเสร็จเราก็มากำหนด ไอ พี นะคะ กำหนดให้ครบจุดหกนะคะ จุดสีเขียวๆ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมเราเตอร์เข้าหากันนะคะ เชื่อมขาของเราเตอร์กันค่ะ ค่ะ กดพิมพ์ en นะคะ แล้วก็ Ctrl C ค่ะ จากนั้นก็เป็นตัวเส้นนะคะ G ศูนย์ทับสามทับศูนย์ค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นที่เราโยงค่ะเราเตอร์กันเองค่ะ จากนั้นก็เป็นใส่ ไอ พี address นะคะ แล้วก็ สองห้าห้า ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็ in แล้วก็ G ศูนย์ทับสองทับศูนย์นะคะ แล้วก็ใส่ ไอ พี address ค่ะ จากนั้นก็ Ctrl Z นะคะ แล้วก็ ดับเบิลยู อาร์ เพื่อบันทึกค่ะ เราทำเราเตอร์ที่สองด้วยนะคะ ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสามเราเตอร์เลยนะคะ พอเราเชื่อมขาเราเตอร์เสร็จเราก็มาทำ network กันนะคะ เปิดหน้า Notepad ขึ้นมาค่ะ ที่เราเขียนไว้ ตัวสามอันนี้จะเป็น ไอ พี ของเราเตอร์ที่เรากำหนดไว้นะคะ แล้วก็ Ctrl C ค่ะ Copy มาเลย แล้วก็ ดับเบิลยู อาร์ แล้วก็วางนะคะ แล้วก็ Ctrl Z แล้วก็ ดับเบิลยู อาร์ เพื่อบันทึกค่ะ เราเตอร์อีกสองตัวก็ทำแบบเดียวกันนะคะ จะได้ง่าย เสร็จพอเราทำ network เสร็จแล้วก็มา ping กันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลอง ping กันดูนะคะว่าจะได้ไหม เดี๋ยวจะลอง ping นะคะไปที่สามหนึ่งเอ้ยสามจุดสองหนึ่งนะคะ ลอง ping แล้วถือว่าผ่านนะคะ เดี๋ยวจะลอง ping ให้ครบทุกโซนดูนะคะว่าจะผ่านไหม อันนี้ผ่านค่ะ อันนี้ก็ถือว่าผ่าน ลอง ping ไปที่ พี ซี ข้างๆนะคะ ก็อีกหนึ่งจะเป็น พี ซี หนึ่งจุดสองหนึ่งนะคะ ไปที่ สองจุดสองหนึ่ง ผ่านนะคะ ไปที่ สองจุดสองหนึ่ง เลยค่ะ อันแรกเป็นไป สองจุดสองสอง เดี๋ยวอันนี้อันสุดท้ายจะลอง ping ดูนะคะว่าได้ไหม อันนี้เป็นแล็ปท็อปค่ะ จะลอง ping แล็ปท็อปดู สองจุดสองหนึ่งผ่านนะคะ ต่อไปเป็น สองจุดสองสอง ค่ะ สองจุดสองสอง ผ่านนะคะ ต่อไปเป็น หนึ่งจุดสองหนึ่ง ค่ะ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ผ่านนะคะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ